สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายโทเค็นนะครับ ซึ่งเป็นโทเค็น CRV นะ อันนี้ตามผลโหวตนะฮะ ก็มีคนโหวตให้ทำนายเป็นลำดับที่สี่นะฮะ ก็จริงๆในส่วนของประวัตินะ การใช้งานหรืออะไรพวกนี้คุณต้องไปศึกษาเอาเองนะ อันนี้เป็นการให้เกณฑ์ตามวันเกิดของ CRV นะฮะ อันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วย เพราะว่าบางทีก็เออเราต้องไปดูว่าเขาใช้งานอะไรบ้าง มีโปรเจกต์อะไรบ้างนะ แต่ถ้าโปรเจกต์ดีอะไรดีนะ ก็ว่ากันไปตามดวงนี้เลยนะ ว่ากันไปตามดวงนี้เลย แต่ด้วยความว่าไอ้ตัวโทเค็นตัวนี้เนี่ยมันมีประวัติเนี่ยค่อนข้างที่จะแฝงอยู่อันนึง ซึ่งก็ต้องระวัง เหตุที่ผมต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอก คืออย่างนี้ฮะ คือไอ้การเปิดตัวเนี่ยมันเปิดตัววันที่เอ่อเดือนมกราปีเดียวกันนะแต่ไอ้ตัวโทเค็นนี้เนี่ยมันเกิดใน อีเทอร์ พอมันเกิดในอีเทอร์เนี่ย วันเกิดมันน่ะคือสิงหา แต่ตัวเปิดตัวนะฮะคือมกรานะฮะมกราฉะนั้นแล้วเนี่ยพอคำนวณมกราเนี่ยปีหน้าเนี่ยพระเสาร์มันจะไปทับศุกร์นะฮะแต่ถ้าเกิดมันคำนวณสิงหาเนี่ยมันไม่มีเสาทับศุกร์ไอ้เสาทับศุกร์เนี่ยก็ให้ดูในหลายๆเหรียญนะที่มันลงๆอ่ะนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยต้องใช้คำว่าระวังนะฮะคำว่าระวังนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเออมันจะใช้เกณฑ์ไหนนะเพราะว่าถ้าจุดตั้งต้นเนี่ยมันเป็นเดือนมกราเนี่ยอันเนี้ยก็เสี่ยงนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดจุดตั้งต้นเนี่ยมันเป็นเดือนสิงหาปลอดภัยมันปลอดภัยอะนะฮะปลอดภัยแต่เกณฑ์การขึ้นเนี่ยคือพอย้อนสอบย้อนไปเนี่ยนะฮะมันปรากฏว่ามันขึ้นเนี่ยคือถ้าเกิดเขาเกิดราศีกรกฎมันก็ขึ้นช่วงเดียวกันกับไอ้เกิดราศีมังกรน่ะเนี่ยอันนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่เออตอบไม่ได้นะว่าสรุปแล้วมันจะเป็นกรกฎหรือมังกรเพราะว่าถ้าเป็นกรกฎหรือมังกรมันก็ขึ้นช่วงเดียวกันเดะเลยเพราะมันอยู่ในราศีที่ตรงข้ามกันนะสำหรับคนที่ดูดวงเป็นก็น่าจะเข้าใจอะนะฮะอ่าเรามาดูนะฮะคือเขาเป็นโทเค็นแต่ก็มีการบอกว่าเป็น stable coin อะนะฮะก็ว่ากันไปนะอันนี้เป็นส่วนที่คุณจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเองนะฮะก็อย่างที่บอกเกิดในอีเทอร์นะก็มีวันเกิดคือสิบสองสิงหาคมนะฮะปีสองพันยี่สิบนะถ้ายังอาศัยเวลาเกิดตาม chain นะฮะก็ตามนี้นะฮะการขึ้นครั้งนี้เกิดจากอะไรบ้างเกิดจากพระพุธต้องจันทร์นะราคามันกำลังดีดตัวขึ้นเนี่ยพุธต้องจันทร์จันทร์ต้องราหูนะมันเข้าเกณฑ์อยู่เรียกว่าเข้าเกณฑ์โชคแบบเว็บเล็กนะฮะเกณฑ์แบบเว็บเล็ก มันเป็นเว็บเล็กๆพอมันมีสองเกณฑ์เนี่ยมันจะได้เกณฑ์ครึ่งหนึ่งอ่ะมันไม่ได้เป็นเกณฑ์เว็บใหญ่นะเออฉะนั้นแล้วเนี่ยเกณฑ์เว็บเล็กเนี่ยมันก็ดีดเป็นเรื่องปกติเขาเรียกว่าดีดแบบ อ่านิดหน่อยนะเนี่ยตอนนี้ราคามันดีดขึ้นมามันลงแล้วมันดีดขึ้นมา อันนี้ก็ถือว่าปีแรงซื้อเนี่ยค่อนข้างมากนะเนี่ยเออราคามีแรงซื้อค่อนข้างมากก็น่าจะเห็น อะไรบางอย่างเลยสำหรับโทเค็นนี้หรือเปล่าเพราะว่าแรงซื้อเนี่ยที่เกิดในในแท่งนี้สูงมากเลยนะ volume เนี่ยสูงมาก ฉะนั้นแล้วเนี่ย เออก็ลองไปดูใน การใช้งานนะแต่ถ้าเกิดใช้วันเกิดนี้นะไทม์ไลน์ในการขึ้นเนี่ยของเหรียญเนี่ยก็จะอยู่ตามนี้เลยนะคือคือเราจะไม่พูดไอ้ช่วงพระพุธต้องจันทร์นะ แต่เราไปพูดในอนาคตเลยก็คืออาทิตย์ต้องพฤหัส พระพุธต้องจันทร์เนี่ยมันกำลังต้องกันอยู่นะฮะก็เริ่มต้องกันมาตั้งแต่วันไม่ไวๆเนี้ยนะพุธอยู่ในเรือนเจ็ดนะพุธอยู่ในเรือนเจ็ด พระพุธเข้าเรือนเจ็ดเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบนะฮะวันที่สิบ และจะย้ายออกสิ้นเดือนนี้นะสิ้นเดือนนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ย เออมันก็ว่าไปในอนาคตเลยเพราะมันกำลังจะจบในอดีตนะฮะ วันที่สิบหกธันวาเนี่ยนะถึงวันที่สิบสี่มกราเนี่ยไอตัวอาทิตย์จะไปต้องพฤหัสนะฮะจะต้องพฤหัส เสร็จแล้วเนี่ยสิบสองมีนาถึงสิบสองมีนาหกหกนะถึงสิบพฤษภาหกหกเนี่ยนะฮะตัวอังคารตัวนี้นะจะโคจรมาต้องศุกร์นะแล้วยี่สิบห้าพฤษภาหกหกนะฮะถึงสิบเก้ามิถุนาหกหกเนี่ยพระศุกร์ตัวนี้นะจะโคจรมาต้องอังคารตัวนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่ราคาจะดีดเนี่ยแบบเล็กๆก็ตามนี้นะฮะ อันนี้เป็นการเสี่ยงโชคนะเสี่ยงโชคนะแต่ถ้าต้องการแบบใหญ่ๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะคำนวณจากอะไรเลยเนี่ยก็ต้องระวังเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้า ถ้าถ้านะ ไอ้วันเกิดเขาเนี่ยมันไม่ได้เกิดสิงหานะ แต่มันดันผ่าไปเกิดมกราเนี่ยเนี่ย มันไปเกิดมกราเนี่ยเดี๋ยวนะข้อมูลเนี่ยมันจะมีเดือนมกราด้วยนะเท่าที่ผมอ่านเจอนะฮะเสร็จแล้วมันก็เลยมีความซุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควรนะ อืมเดี๋ยวนะไปดูใน CoinMarketCap นะฮะมันก็จะมีบอก นะว่ามันมีของเดือนมกราด้วยเพราะเขาเปิดตัวนี่ไงมกราด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยพอมันเปิดตัวมกราเนี่ยโอกาสที่เหรียญเนี่ยมันจะเป็นตามดวงนี้ก็สูงแล้วไอตอนที่มันขึ้นเนี่ยมันมีพฤหัสเหมือนกันเนี่ย อันนี้ขึ้นขึ้นครั้งที่แล้วนะเสร็จแล้วเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดเขาเกิดอันนี้จริงนะไอตัวเสาเนี่ยมันจะไปทับศุกร์ไงมันก็เลยน่าห่วงนิดนึง และการขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากและอีการขึ้นวันนี้เนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากพระศุกร์ต้องอังคารด้วยเห็นไหมคือพอเกณฑ์ขึ้นเนี่ยมัน มันสอดคล้องทั้งสองดวงเนี่ยมันก็เลยแต่ความเสี่ยงอ่ะมันไม่เหมือนกันไงอ่าผมก็เลยบอกเออลองลองดูดูดีๆนะดูดูดีๆแต่ถ้าเกิดคิดว่า use case เขาเนี่ย เออมันสามารถไปต่อได้ก็ก็วางแผนเอานะฮะเพราะว่าถ้าวันเกิดนี้ถูกนะฮะวันเกิดนี้ถูกข้างหน้าไปมันจะโล่ง เขาเรียกว่าเกิดอาการมันไม่มีไปทับอะไรอ่ะเสาแค่พระเสาร์แค่ไปทับพระเกตเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาไง นะฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทับนะพระศุกร์เขาก็อยู่นี่นะถ้าเกิดเป็นวันเกิดนะฮะวันเกิดสิบสองสิงหานะ แต่ถ้าเป็นวันเกิดเดือนมกราเนี่ยนะฮะเดือนมกราเนี่ยไอตัวเสาเนี่ยมันจะไปทับศุกร์ก็เลยต้องต้องต้องระวังนิดนึงต้องระวังนิดนึงเพราะว่ายังไม่ชัวร์นะยังไม่ชัวร์อันนี้ก็เป็นคำทำนายสำหรับตัวโทเค็นนะเพราะอะไรเพราะว่าตัว CoinMarketCap เนี่ยมันบอกว่าเป็นโทเค็นอะนะฮะถ้าใครบอกว่าเป็น coin เป็นอะไรก็ไปโทษ CoinMarketCap เองนะเพราะว่าผมไม่ได้ดูพื้นฐานข้อมูลสำหรับดวงเหรียญนี้นะเราแค่ดูดวงมันเฉยๆนะฮะก็ฝาก